สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการประชาสัมพันธ์เล่าข่าวกับดิฉันนางสาวฐานิตาแจ้งชัด ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี ประจำสัปดาห์ที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะขออนุญาตมาเปิดไทม์ไลน์หลังจากการเลือกตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรเสร็จสิ้นลง ถึงวันเลือกนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลมาเล่าสู่กันฟังค่ะไทม์ไลน์การเมืองไทยนะคะ หลังวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้เปิดประชุมสภาโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วค่ะ โดยได้นายวันมูฮัมหมัดนอมัทธาเป็นประธานสภานะคะ นายปฏิพัฒน์สันติธาดาเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง และนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานสภาคนที่สองค่ะโดยประวัติของประธานสภาคนใหม่นะคะ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทธา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ เกิดที่จังหวัดยะลา เป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติ โดยเป็นสสบัญชีรายชื่อค่ะ การดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ผ่านมานะคะ ท่านเคยเป็นประธานสภาหนึ่งสมัยค่ะ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นรองนายกรัฐมนตรีหนึ่งสมัย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหนึ่งสมัย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสองสมัย และเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะประวัติของนายปฏิพัฒน์สันติพาดานะคะ รองประธานสภาคนที่หนึ่ง ปัจจุบันนะคะก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ เป็นสสจังหวัดพิษณุโลก สอง สมัยค่ะ อาชีพเดิมเป็นสัตวแพทย์นะคะ เคยดำรงตำแหน่งรองประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะและประวัติของรองประธานสภาคนที่สองนะคะ นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปีค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหก นะคะ เป็นสสจังหวัดเชียงราย สี่ สมัยค่ะ เคยดำรงตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สอง สมัย และเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะสำหรับรายการในวันนี้นะคะ ก็ขอมาเปิดไทม์ไลน์ต่อจากการเลือกประธานสภาถึงการเลือกนายกคนที่ สามสิบ และจนถึงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ค่ะ เริ่มจากวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการเปิดประชุมเลือกประธานสภา โดยเราได้นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา นั่งเป็นประธานสภา จากการเสนอชื่อโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประธานสภาก็จะเรียกประชุมทั้งสองสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็แล้วแต่ประธานสภานะคะว่าจะให้มีการเลือกนายกช่วงไหน ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็มีคาดการณ์กันว่าจะเป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และหากทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ก็คาดว่าจะมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่ได้ ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เสร็จแล้วจึงจะถวายสัตย์ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและถ้าจะพูดถึงขั้นตอนของการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะคะ Facebook วุฒิสภานะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ โดยระบุว่าตามบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตราที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ การพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีให้กระทำในที่ประชุมร่วมของรัฐสภา ซึ่งหมายถึงมีการประชุมร่วมกันระหว่างสสและสวนะคะ โดยสสเนี่ยจะเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อแคนดิเดตของพรรคที่มีจำนวนสสตั้งแต่ ยี่สิบห้า คนขึ้นไปค่ะ การเสนอชื่อนั้นนะคะจะต้องมีสสรับรองไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีให้กระทำเป็นการเปิดเผยค่ะ โดยเลขาธิการจะเรียกชื่อสมาชิกสสและสวตามลำดับอักษรเป็นรายบุคคลนะคะ และให้ออกเสียงโดยการกล่าวชื่อบุคคลที่เห็นชอบค่ะ สส ห้าร้อย เสียง สว สองร้อยห้าสิบ เสียง รวมกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียงผู้ที่ได้คะแนน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไป จึงจะได้รับการเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนที่จะโปรดเกล้าต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีก็จะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี แต่งตั้งฝ่ายบริหารชุดใหม่ ก่อนที่จะนำชื่อคณะรัฐมนตรีทูลเกล้า และพาคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับตำแหน่งค่ะซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าเราอาจได้รัฐบาลใหม่ ราวเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการประชาสัมพันธ์เล่าข่าวในวันนี้นะคะ ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ทางเพจ Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ